สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำเปียกปูนใบเตยค่ะ ค่ะก็จะมีใบเตยเลือกเอาสีเข้มหน่อยนะคะ ใบเตยเขียวเข้มนะ ค่ะก็จะมีกะทิ มีน้ำปูนใส มีน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายแดง เกลือ ดอกอัญชัน ดอกอัญชันนี้ใส่เพื่อให้สีเขียวเข้มขึ้นนะคะ ค่ะก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน มะพร้าวทึนทึก เกลือ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันก่อนนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นกะทิค่ะ เกลือค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ ค่ะ คนแป้งให้ละลายก่อนนะคะ ยังไม่เปิดเตานะ คนแป้งกับเกลือให้ละลายก่อน ค่ะ หลังจากที่เกลือแล้วก็แป้งข้าวเจ้าละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะจุดเตาค่ะ ไม่เอาแตกมันนะคะ เอาแค่แป้งสุกนะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ หลังจากเขาร้อนแล้วนะคะ ข้างๆเขาเนี่ยค่ะ เริ่มเป็นฟองเดือดนะคะ ฟองเดือดเล็กๆแบบเนี้ย แล้วแป้งเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ไม่เอาเดือดแตกมันนะคะ เอาแค่เดือดเล็กน้อยก็พอ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะพอเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะวางพักเอาไว้จนกว่าจะเย็นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาขูดมะพร้าวทึนทึกนะคะ ใช้มือแมวขูดค่ะ ขูดให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะโรยเกลือเล็กน้อยค่ะ เอาแค่ปลายช้อนกาแฟก็พอนะคะ ค่ะ จากนั้นนำไปนึ่งสัก5นาทีค่ะ จากนั้นนำนึ่ง5นาทีค่ะ จากนั้นให้นำใบเตยไปปั่นนะคะ ปั่นกับน้ำปูนใสนะคะ ปูนใสนี่ต้องแช่ข้ามคืนนะคะ ถึงจะไม่มีกลิ่นปูนใสนะคะ ตักเอาแต่น้ำใสๆเขานะคะ ค่ะ จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ หลังจากปั่นละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมากรองค่ะ กรองใส่กระชอนตาถี่นะคะ แล้วก็ผ้าขาวบาง2ชั้นนะค่ะ บีบเอาน้ำออกให้หมดค่ะ ค่ะ จากนั้นให้ใส่น้ำดอกอัญชันนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เขาสีเข้มขึ้นนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งมันค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ค่ะ นวดให้น้ำตาลละลายค่ะ หลังจากที่แป้งละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ มากรองใส่กระทะเลยค่ะ ค่ะ กวนไฟอ่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะกวนไฟอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะงวดลงนะ กวนไปในทางทิศเดียวกันนะคะ ค่ะ นี่เขาก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะขึ้นเงานะคะ คนไปในทางทิศเดียวกันนะคะ ค่ะ เรากวนมา 20 นาทีนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เราจะเอาแค่นี้นะคะ ไม่ให้เขาไหลลงนะ เนี่ย เอาประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำมาใส่ถุงบีบนะคะ ใส่ตอนที่เขายังร้อนๆอยู่นะ จากนั้นก็รัดให้แน่นค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ ให้หาถุงกันร้อนมาใส่นะคะ แล้วก็ใส่ถุงมือผ้านะคะ กันร้อนนะคะ เพราะว่าเราจะบีบตอนร้อนๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ บีบตรงกลางก่อนนะคะ แล้วค่อยวน วนแล้วก็มาตรงกลางอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะเราบีบได้ 80 ชิ้นนะคะ ค่ะจากนั้นวางพักให้เย็นค่ะ จากนั้นก็จะมาชิมค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้ดอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะจากนั้นเราจะชิมค่ะมะพร้าวทึนทึกค่ะ มะพร้าวทึนทึกเอาแบบอ่อนหน่อยนะคะ งาดำค่ะ งาขาวค่ะ งานี้คั่วแล้วนะคะ ราดด้วยกะทิค่ะ ชิมค่ะ ชิมค่ะ หวานมัน หอม หอมมะพร้าว หอมใบเตย อร่อยลงตัวพอดีค่ะ เหนียวนุ่ม เรียบร้อยค่ะ ค่ะ จัดใส่กล่องค่ะ เบอร์กล่องนะคะ BL10CA ค่ะ ส่วนที่ใส่น้ำกะทินะคะ 3 ออนค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่มะพร้าวลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะโรยด้วยงานะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยนะ งา ถ้าโรยแล้วก็จะหอมค่ะ งาขาวค่ะ งาดำค่ะ งานี่คั่วแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ฝาล็อกนะคะ ค่ะ ขนมเปียกปูนใบเตย เหนียวนุ่ม หอมหวานมัน อร่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ